สวัสดีครับ ผมสามเณรปรัชญาคงใหญ่ชื่อเล่นชื่อหนุ่มตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ในแผนกเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ในสาขาคอมพิวเตอร์เกมและแอนิเมชัน นะครับ วันนี้ผมจะมาถ่ายคลิป แนะนำห้องสตูดิโอเป็นส่วนหนึ่งในรายวิชาของ ทักษะภาษาไทยเชิงวิชาชีพของอาจารย์ รัชชานนท์อุราเจริญนะครับ ผม วันนี้ผมจะมา แนะนำอุปกรณ์ในห้องสตูดิโอที่ผมใช้ประจำมากที่สุดนะครับ ชิ้นแรกนั่นก็คือกล้องถ่ายวิดีโอ กล้องถ่ายวิดีโอนี้ก็จะถ่ายเก็บภาพต่างๆในงานพิธีต่างๆที่เคยถ่ายสามารถไปรับชมคลิปในช่อง YouTube วิไลเสริมทักษะพระภิกษุสามเณรได้นะครับ นะครับ แล้วกล้องตัวนี้ เป็นอีกตัว กล้องตัวเล็กมินินี้เป็นกล้องที่ไว้ถ่ายในมุมกว้างนะครับ ชัดกว่ากล้องตัวอื่นครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนั่นก็คือ switcher เป็น อุปกรณ์ที่เก็บภาพรวมต่างๆนั่นคืออ่าเก็บภาพจากกล้องถ่ายวิดีโอต่างๆมารวมอยู่ในนี้ทั้งภาพและเสียงต่างๆมารวมอยู่ในตัว switcher ตัว switcher นี้ก็จะทำหน้าที่เหมือนอ่าสับฉากระหว่างต่างๆจัดรูปแบบของภาพที่กำลังถ่ายนะครับ ภาพที่กำลังถ่ายตรงนั้นก็จะมาลงอยู่ในตัวนี้นั่นคือ Record Record จะทำหน้าที่ บันทึกวิดีโอบันทึกภาพและเสียงต่างๆที่มาจากใน switcher เสียงต่างๆก็มาจากใน mix ก็จะมีเสียงมาจากไมค์ไมค์กล้องต่างๆมารวมอยู่ใน switcher ลงสู่ record บันทึกเป็นเสียงเนื้อหาต่างๆนะครับ แล้ว ล่าสุดนี้เราได้มีการถ่าย การแข่งขันกีฬา e-sport ไอ ซี ที Game เราได้ถ่ายทอดสดอยู่ในช่อง YouTube เช่นกัน นะครับไลฟ์สดของเรา ที่สำคัญก็คือกล่องตัวนี้ video streaming server เป็นกล่องสตรีมมิ่ง เป็นกล่องไลฟ์สดนั่นก็คือภาพต่างๆที่ อยู่ใน record เข้าสู่กล่องสตรีมมิ่งตัวนี้แล้วสตรีมมิ่งตัวนี้ก็จะส่งภาพต่างๆเข้าสู่ cloud server ต่างๆของ เช่นเราไลฟ์สดใน Facebook หรือ YouTube นะครับก็จะไปบันทึกอยู่ใน YouTube บันทึกอยู่ใน Facebook แสดงให้เห็น อา อาจจะมี delay บ้างแต่ก็ ใช้งานได้ดีครับ อุปกรณ์ภายนอกในการถ่ายทอดสดของเราก็มีประมาณเท่านี้ครับ แล้วผมก็จะพาไปดูในห้องสตูดิโอนั่นคือห้องเก็บเสียงอัดเสียงของเรานะครับ ตามมาเลยครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่ในห้องเก็บเสียง นั่นคือ ห้องสตูดิโอของเราห้องเก็บเสียงห้องมืดที่เราชอบเรียกกัน นะครับ ล่าสุดนี้ก็ มีการถ่ายคลิปของน้องคนหนึ่งก็เขาได้มาให้ถ่ายวิธีการลง Windows เราได้บันทึกวิดีโอต่างๆ นั่นคือ เจ้าตัวนี้ก็คือคอมเราได้สอนวิธีลง Windows นะครับ ก็ตัวนี้เชื่อมเข้า Switcher นะครับ เข้า Switcher ลง Record บันทึกใน Record กล้องตัวนี้ของผมอาจจะกล้องเอากล้องนั้นไม่เห็น แต่กล้องตัวนี้เหมือนถ่ายหน้าคนนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ แบบ มุมกว้างเป็นของการลงวิธีลง Windows มุมเล็กๆ ตรงด้านข้างก็จะเป็น ผู้สอน อยากจะชมคลิปก็ไปชมในช่องของสามเณรนะครับ ผมจะลงไว้ใต้คลิปผมนะครับ ครับผม ก็ในห้องนี้ก็จะเป็นห้องเก็บเสียง นะครับ ก็จะมี background ด้านหลัง backdrop ด้านหลังเป็นพื้นหลังสีเขียว ไว้ใส่ backdrop background ต่างๆนะครับ ก็ ห้องนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ